กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามเพิ่นมอบทุนการศึกษาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษ ครูนะออนไลน์อ่าครูเป็นซื้อนะเด้ซื้อเรียนเพิ่น ก็เลยเป็นครูนะออนไลน์นะครับตามโครงการที่ พี่ทหารสานฝันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับของกองทัพภาคที่สอง ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามโดยพันโทบริสุทธิ์สุจินพรัม ผู้บังคับ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามเพิ่นเป็นประธาน ในพิธีมอบทุนการศึกษาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษครูนะ ออนไลน์นะครับเป็นคอร์สเรียนแบบ Entrance เพิ่นนะครับตามโครงการที่พี่ทหารสานฝันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจำนวน ยี่สิบ ทุนผู้เด้อ่าทุนละ แปดพัน บาทนะครับให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่ห้า โรงเรียนในพื้นที่กสิมีอำเภอเพ็ญอำเภอบ้านดุง อำเภอสางค้อมอำเภอทุ่งฝนและอำเภอพิบูลรักษ์นะครับของจังหวัดอุดรธานี เพื่อสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของนักเรียนในพื้นที่ห่างไกล อย่างเท่าเทียมกับในเมืองและก็ชนบทนะครับ มีความพร้อมในการสอบเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพนะครับโดยในมือนี้เพื่อได้มอบทุนให้กับนักเรียนทางโรงเรียนเพ็ญ พิทยาคมอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรจำนวนหกทุน และก็โรงเรียนบ้านดุงวิทยาอำเภอบ้านดุง จำนวนหกทุนคือกัน ทั้งนี้นะครับ กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามนะครับเพื่อได้จัดเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำในการสมัครเข้าไปเรียนตามโปรแกรมที่ อาจารย์ศักครินทร์จงหารหรือครูณะต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราวการ มอบทุนนะครับในการเรียนศึกษาคอร์สเรียนภาษาอังกฤษกับครูณะนะครับครูณะเพิ่น สอนโยนะครับ อ่านี่ เป็นโครงการดีๆนะครับให้ทั้ง นักเรียนนะครับได้ศึกษาและก็เตรียมความพร้อมในการที่เขาสิเลื่อนขั้นขึ้นไปเลื่อนสั้นขึ้นไปนะครับ